ทางผู้ว่าการกนอ.คุณสุเมธตั้งประเสริฐบอกว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอยู่สี่แห่งทั้งนิคมอุตสาหกรรมนครหลวงนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าอันนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วมีอีกจุดหนึ่งก็คือนิคมอุตสาหกรรมบางปูที่จังหวัดสมุทรปราการยืนยันว่าทุกแห่งมีความพร้อมรับมือสูงสุดอยากจะให้ผู้ประกอบการมั่นใจครับซึ่งทางสถานการณ์น้ำในเดือนกันยายนนี้ยังอยู่ในภาวะปกติแต่กนอ.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไปสำรวจตรวจสอบอยู่ตลอดโดยเฉพาะในพื้นที่ริมแม่น้ำและเส้นทางน้ำหลากมีประสบการณ์อยู่แล้วจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายพื้นที่อาจจะประสบภัยแต่ว่านิคมอุตสาหกรรมของกนอ.ยังปลอดภัยดีเพราะว่าไปเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการดีขึ้น ความคืบหน้าของระบบป้องกันน้ำท่วมในแต่ละพื้นที่ลงทุนไปแล้วมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับทั้งที่นิคมอุตสาหกรรมนครหลวงบางปะอินบ้านว่ารวมถึงที่บางปูด้วย เน้นย้ำว่าไม่ได้มีแค่โครงสร้างอย่างเดียวแต่ความร่วมมือมีสี่ด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือด้านโครงสร้างทั้งบำรุงรักษาเสริมความแข็งแกร่งของกำแพงป้องกันอย่างสม่ำเสมออันนี้เป็นเรื่องโครงสร้าง ส่วนที่สองคือเรื่องเครื่องจักรครับเตรียมพร้อมเครื่องสูบน้ำกำลังสูงระบบสำรองให้ใช้งานได้ทันทีถ้าเกิดเหตุ สาม การบูรณาการการทำงานร่วมกันกับกรมชลประทานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามข้อมูลแบบทันท่วงที และความร่วมมือที่สี่ที่ครอบคลุมก็คือการเตรียมความพร้อมซ้อมแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินสำหรับโรงงานแล้วก็ต้องมีระบบสื่อสารแจ้งเตือนที่มีประสิทธิภาพด้วย กนอ.บอกว่าทุกคนครับมีบทเรียนจากมหาอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังนั้นต้องลงทุนเพื่อความมั่นคงในระยะยาวไม่ใช่แค่ทำเรื่องแค่การป้องกันทรัพย์สินนะครับแต่จะต้องทำให้นักลงทุนให้ผู้ประกอบการมั่นใจว่าภาคอุตสาหกรรมของเราสามารถเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนแล้วประเทศไทยเป็นฐานการลงทุนที่ปลอดภัยเชื่อถือได้ครับ